ค่ะตอนนี้เราจะ ให้ดูตอนที่เราทำเสร็จ อันนี้ก็คือเศษกล่องนะคะ กล่องหนึ่งมีเจ็ดชิ้นมีสีเขียวใบเตยมีฟักทองมีมันม่วงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าจะจับให้ดูนะคะ อันนี้กล่องหนึ่งเราก็จะใส่ไปที่ กล่องหนึ่งนะคะเราก็จะใส่ เอ่อใบเตย ใบเตยสี่ข้างล่าง ใบเตยสี่ข้างล่างนะคะแบบนี้นะคะเจ็ดชิ้น แล้วก็ มันม่วง มันม่วงเอาเนื้อมันม่วงนะคะแล้วก็ ใบเตย step step การทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกกล่องจะต้องมีสี รสมันม่วงรสใบเตยรสฟักทองนะคะจะมีอยู่สามรส มะพร้าวน้ำหอม ร้านเราจะเน้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ถ้าใครอยากชิมนะคะ เสาร์อาทิตย์หน้าร้านนะคะ เจ้านี้สั่งไว้ใบเตยอย่างเดียวนะคะสองกล่อง มาหน้าร้านเลยนะคะ หอมหวานมันอร่อยนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดติดตามคลิปต่อไปนะคะขอจบคลิปแค่นี้ก่อน คลิปต่อนะคะอันนี้หน้าร้านของเรานะคะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาจะมารีวิวภายในร้านของเรานะคะ ตั้งแต่ทำคลิปมา ร้านค้ายังลักษณะร้านค้ายังไม่ได้รีวิวเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อันนี้คือทองม้วนกรอบทองม้วนอันนี้คือทองม้วนสดนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วเราจะออกมาวางโชว์ อันนี้ก็จะเป็นทองม้วนกรอบสีฟ้านี่คือรสเค็มนะคะแล้วก็รสหวาน สีเขียวสีชมพูคือรสกะทิ สีแดงคือรสทุเรียนอันนี้ จะเป็นไซส์นะคะอันนี้ไซส์สามห้าสามถุงร้อย ไซส์ในชั้นเนี้ยสามห้าสามถุงร้อยแล้วก็มีสี่ถุงร้อยไซส์นี้ อ่าแล้วก็อันนี้ห้าสิบบาท สองถุงร้อยนะคะมีอยู่สามราคา ก็จะมีอยู่ในร้านก็จะมีอยู่สี่รสรสทุเรียนนี่ เพิ่งจะมาตอนหน้าทุเรียนนะคะเราเตรียม เนื้อทุเรียน แล้วก็จะมารีวิวไอ้นี้ ตัวสด แป้ง แป้ง แป้งทองม้วนสด อันนี้ก็จะเป็น รสฟักทองนะคะ ฟักทองเนี่ยใช้ฟักทองแท้ๆเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นมันม่วง อันนี้มันม่วงทั้งนึ่งทั้งปั่นทั้งสด อ่า อันนี้จะเป็น ไอ้ที่ทำเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาใส่จานไว้นะคะ ไม่งั้นเอาไปใส่กล่องแล้วมันร้อน มันเป็นไอ ถ้าเราปิดกล่องแล้วมันร้อนแล้วมันเป็นไอแล้วมันแฉะ แป้งแฉะ แป้งเรามันนุ่มอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมะพร้าว อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆเลย ที่เราขูดน้ำหอมนี่วิธีทำนะคะ หยอดแป้ง อ่า เตาร้อนนะคะ แล้วก็เติมมะพร้าว มะพร้าวเราจะไม่เอาลงไปคลุกนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ รสชาติมันมัน พอมะพร้าวลงไปแช่ในแป้งแล้วมันมันเหมือนกับความหอมมัน มันจะไม่มากเท่ากับเราเอามาใส่แบบนี้ค่ะ เรามาเติมข้างหน้าใส่ไปเนี่ย อันนี้รสฟักทองนะคะ ฟักทองเนี่ยพอเสร็จแล้วมาปรุงแบบนี้ นะคะ แล้วก็หยอดต่อไป อันนี้ใบเตยนะคะ ก็จะมีงาคั่ว งานี่เราจะคั่วก่อนนะคะ แล้วก็มาทำ จะได้หอม อันนี้เราก็เตรียมงามา อันนี้งานะคะ ตัวงา เราก็จะ คั่วมาแล้วก็ไว้เติมนะคะ พอลดหน่อยเราก็เติม อ่ะ พอพอเย็นแล้วเราก็จะใส่กล่องนะคะ ก็จะเรียงใส่กล่องเลยนะ แล้วดูจังหวะนะคะ จังหวะว่าสุกหรือไม่สุกเนี่ยเราจะกะเอา นะคะ อันนี้หน้าร้าน จากเรารีวิวแล้วนะคะ เราดูวิธีการทำมาแล้ว เราดูหน้าร้านการมา วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะคึกคักเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เสียงดังมากเลย แม่ค้ายังไม่รู้วิธีตัดเสียงข้างๆออกว่าจะทำยังไง เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ อาทิตย์หน้าหยุดนะคะ ร้านค้าหยุด เราไปต่างจังหวัดกันนะคะ จะไปสกลนคร ไปถิ่นฐานบ้านเกิด เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ ว่าจะมีคลิปอะไรให้ลงต่อไปนะคะ จะพูดเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาไทยนะคะ ช่วย ช่วย ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการกด กดไลค์ กดชม ดูคลิปให้จบนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ